หมอก้อง สรวิทย์โผล่คอมเมนต์กลางไอจีนกฉัตรชัย หลังออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ปมเยาวชนปลดแอก คิดล้มล้างสถาบัน จากกรณีที่ทางด้านเหล่าเยาวชนปลดแอก ได้ออกมาประท้วงไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเรียกร้องให้บรรดาศิลปิน ดาราออกมาแสดงจุดยืน เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย บางรายถึงขั้นคุกคามบุกด่าในพื้นที่ส่วนตัวของดาราที่ชื่นชอบ เพียงเพราะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาโต้ตอบถึงการกระทำดังกล่าวว่านี่คือความไม่เหมาะสม และถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของดารามากเกินไป ซึ่งงานนี้เองก็ทำเอาเยาวชนต่างเข้ามาถกเถียงกันเป็นสองฝ่าย ล่าสุดทางด้านนก สินใจก็ได้ออกมาเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ โดยเป็นรูปภาพของตัวเอง พร้อมกับข้อความ รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการประกาศจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน พร้อมกับโพสต์รูปภาพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันคล้ายวันราชสมภพ พร้อมแคปชั่น 21 ตุลาคม วันคล้ายวันราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ อนุรักษ์ชนรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ราษฎรไทยใต้ร่มพระบารมี เรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี ซึ่งงานนี้ทางด้านหมอก้อง สรวิทย์สุบุญ ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของนก สินใจทันที โดยมีข้อความว่าน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้